สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือแล้วก็ทำบันทึกการอ่านไปในตัวนะคะหนังสือที่จะมาทำบันทึกการอ่านวันนี้คือหนังสือที่มีชื่อว่าห้องเรียนหลอมละลายเป็นมังงะของญี่ปุ่นนะคะ
หนัง ห้อง
เล่มนี้ไม่ได้ซื้อมาเอง มีน้องที่ทำงานซื้อให้เป็นของขวัญคุณน้องมากๆ
มี ขอบ
ตอนที่ได้มาก็ให้น้องสอนว่ามันต้องเริ่มอ่านจากตรงไหน เพราะว่าไม่เคยอ่านแล้วมันจะเป็นแบบช่องๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอได้มาอ่านอย่างแรกเลยคือภาพของหนังสือเล่มนี้สวยมากทุกคน
เนี้ย
เนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้จะดำเนินเรื่องด้วยสองพี่น้องจะเล่าเป็นแบบคร่าวๆแล้วกัน ผู้แต่งเนี่ยจะมีแบบจินตนาการในการแต่งหนังสือที่สูงมาก
จิน
ตอนเราอ่านไปเราก็คิดไปว่า
คิด เอ๊ะ
เขาคิดได้ยังไงบทแบบนี้พอเรื่องแบบนี้เซอร์ไพรส์มาก
คือ
แล้วก็ดำเนินเรื่องไป จนมากลางเรื่องเราก็ได้เห็นความสัมพันธ์ของพี่น้องที่ตลอดระยะเวลาที่เล่าเรื่องมาเนี่ยเหมือนจะแบบชอบตีกันอะไรเงี้ย
ได้
แต่พอเกิดเรื่องเกิดปัญหาสองพี่น้องเนี้ยสุดท้ายก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็พอมาในช่วงตอนท้ายเล่มก็จะให้แง่คิดกับเรา
เขา
คือเรื่องเนี่ยตัวพี่ชายอะค่ะ
ใน
จะชอบพูดคำว่าขอโทษอยู่ตลอดในทุก part เลยในทุก EP ของเขาขอโทษขอโทษอยู่อย่างนั้น
ขอ
เราก็เอ๊ะต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงตอนจบท้ายเรื่องแล้วจบแบบให้เรา
อืม ก็ คิด
เองนะคะว่าพี่น้องเนี้ยจะลงเอยยังไงก็ให้เราไปจินตนาการต่อเองแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะพึงพอใจว่าอยากให้สองพี่น้องเนี้ยจบเรื่องแบบไหน
สอง ก็
แล้วพอแบบท้ายสุดของเรื่องจริงๆอะค่ะ เขาก็ให้แง่คิดว่าอย่าพูดขอโทษพร่ำเพรื่อ
เออ
อันนี้แง่คิดที่เราได้นะ คือหนังสือมันจะไม่ได้เขียนแบบนี้เป๊ะ แต่ที่เราได้คืออย่าขอโทษพร่ำเพรื่อ อย่าขอโทษจนเป็นเรื่องที่ปกติ เฮ้ยทำผิดออกไปขอโทษก็ได้ เดี๋ยวเรื่องก็จบไป ทั้งที่ในใจอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกสำนึกผิดอะไร ก็คืออย่าทำให้การขอโทษมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ จบได้แบบเราประทับใจ แล้วก็ขอบคุณน้องจีจี้อีกรอบนะคะ ที่ให้หนังสือเล่มนี้พี่ฟ้ามาก็เปิดโลก แนะนำทุกคนเผื่อว่าใครสนใจอยากลองเปิดโลกการอ่านดู เห็นเป็นการ์ตูนแบบนี้ก็ให้แง่คิดให้ความสนุกกับเรา แล้วก็ชื่นชมผู้เขียนมากๆ ทำได้ดีมากๆ แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ฮาโลวีนนะคะ น้ำโนทีอะค่ะ ก็จะมีถุงที่แบบเป็นลายเส้นสวยๆ ก็จะเป็นของผู้เขียนท่านนี้เช่นเดียวกัน เรามีทิชชู่ที่เก็บเอาไว้ทำจังอะไรเงี้ย แล้วยังไม่ได้ใช้พอดีก็เลยขอเอามาแปะในเล่มนี้ด้วย ทั้งหมดก็ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ไว้เล่มหน้าจะมาแนะนำมาเล่าเรื่องอะไรต่อก็กดติดตามไว้ได้นะคะ จะทำต่อเรื่อยๆแน่นอนขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบ
ทุกการกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามมีค่ากับฟ้ามากๆ ขอบคุณมากๆที่ support กันตลอดมา ขอบคุณค่ะ